ร์เจ็ด รสนาโตสิตระกูล เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด รสนา
ในการเลือกตั้งผู้ว่ากทม ในครั้งนี้นะ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเชิงยุทธศาสตร์แล้วทำไมถึงต้อง เลือกคุณรสนาโตสิตระกูลเบอร์เจ็ดทำไมต้องเลือกคุณรสนาหัวใจสำคัญมีอยู่ สองสาม ประเด็นหลักๆตอนนี้เนี่ยสถานการณ์โควิดก็ตามสงครามโลกก็ตามมันทำให้เกิดความเดือดร้อนไปทั่วเลยโดยเฉพาะทางเศรษฐกิจความเป็นอยู่ของ ประชาชนไทยเนี่ยรวมทั้งทั่วโลกแหละนะก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันถ้า เราได้รับคนที่ไม่ดีเข้ามา บริหารประเทศ มันก็ยิ่งย่ำแย่เข้าไปใหญ่เลยนะ ถ้าคนไม่ดีคนขี้โกงเข้ามาเนี่ยจะทำให้ โอ้ชีวิตความเป็นอยู่ของคนกรุงเทพ รวมทั้งคนไทยเราก็จะลำบากหนักหนาสาหัสเข้าไปอีก ในขณะที่ปัจจุบันนี้ก็หนักหนาสาหัสอยู่แล้วนะ จากสถานการณ์โควิดจากสถานการณ์สงครามโลก รวมทั้งภัยพิบัติธรรมชาติต่างๆนะมันทำให้เศรษฐกิจต่างๆมันย่ำแย่ไปหมดอยู่แล้วตอนนี้ มีความจำเป็นอย่างยิ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งเลยที่เราจะต้องได้คนดี มีศีล มีความซื่อสัตย์สุจริต นะมีความกล้าหาญ มีปฏิภาณปัญญามีความสามารถในการทำประโยชน์ให้กับส่วนรวมซึ่งคุณรสนามีคุณสมบัติดังกล่าวดีที่สุดตอนนี้ในบรรดาผู้สมัครทุกท่าน ที่สมัครผู้ว่ากทมตอนนี้ นี่คือประเด็นที่หนึ่งถ้าประชาชนไทยถ้าชาวกรุงเทพได้ คุณรสนามาบริหารกรุงเทพมหานครจึง จึงเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่สุดณเวลานี้ จะทำให้ นะเกิดประโยชน์สูงสุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านเศรษฐกิจนะสังคมสิ่งแวดล้อม เพราะคุณรสนานั้นเป็นคนที่มีทั้งความซื่อสัตย์เป็นทั้งคนที่มีความรู้ความสามารถที่ได้พิสูจน์ความรู้ความสามารถกันมาแล้ว ได้เสียสละให้กับสังคมมาแล้วผลงานปรากฏเด่นชัดแล้ว ไม่ใช่ ยังไม่มีผลงานปรากฏเด่นชัด อย่างคนอื่นๆนั้นก็ยังไม่มีใครที่มีผลงานปรากฏเด่นชัดเท่ากับคุณรสนา นะซึ่งก็ยังไว้ใจไม่ได้ คนที่ยังไม่ได้มีผลงานปรากฏเด่นชัดก็ยังไว้ใจไม่ได้ คุณรสนานั้น มีความรู้ความสามารถที่มีผลงานปรากฏเด่นชัด ทั้งในด้านปราบโกงทั้งในด้านแก้ปัญหาต่างๆทั้งในด้านพัฒนาแง่เชิงต่างๆอันนี้คุณรสนามีผลงานปรากฏเด่นชัด ที่ผู้สมัครท่านอื่นก็ยัง ไม่มีใครเทียมเท่าได้ ในความจริงที่ปรากฏกับสังคม นะยิ่งในเรื่องของคุณธรรมนั้น ก็โดดเด่นกว่าคนอื่นนะเด่นชัดกว่าคนอื่นทำให้ประชาชนมั่นใจได้มากกว่าคนอื่น เพราะว่าคุณรสนานั้นเป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริต นะกล้าหาญ เสียสละ นะมีปฏิภาณปัญญาความสามารถที่จะทำประโยชน์ให้กับส่วนรวมการประพฤติปฏิบัติของคุณรสนาต่อเนื่องยาวนานนั้นเป็น ข้อยืนยัน เป็นข้อยืนยันเป็นหลักฐานยืนยันว่า คุณรสนาเป็นคนเช่นนั้น เป็นคนซื่อสัตย์สุจริตมีศีลธรรมเช่นนั้น นะทั้งซื่อสัตย์สุจริตกล้าหาญ นะมีปฏิภาณปัญญาความรู้ความสามารถที่ปรากฏเด่นชัด อันนี้เราจะเป็นประโยชน์ที่สุดต่อชาวกรุงเทพมหานครและก็ชาวไทย ซึ่ง กำลังประสบปัญหากับโควิดและปัญหาสงคราม ในต่างประเทศที่ส่งผลกระทบ ด้านเศรษฐกิจให้เดือดร้อนหนักอยู่ทุกวันนี้ นะแม้แต่ด้านสิ่งแวดล้อม ที่ย่ำแย่ในคุณรสนาก็มีประสบการณ์ในการแก้ปัญหานี้เพราะฉะนั้นปัญหาปากท้องของประชาชน ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ย่ำแย่นั้น นะคุณรสนามีความรู้ความสามารถที่จะแก้ปัญหานี้ได้ดียิ่งจากนโยบายต่างๆที่พูดไปนั้นเด่นชัดว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อชาวกรุงเทพมหานครแล้วก็ส่วนรวมของประเทศชาติหัวใจสำคัญอีกอย่างหนึ่ง ที่สำคัญมากๆเลย ก็คือ ต้องยอมรับกันว่าตอนนี้ ใน ประเทศไทยของเราก็จะมีสองกลุ่ม หลักๆกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มคนดีกลุ่มคนดีกลุ่มหนึ่งจะเป็นคนกลุ่มคนไม่ดีทีนี้ คนสมัครเนี่ยมีอยู่สองกลุ่มเหมือนกันก็จะมีกลุ่มคนดีกับกลุ่มคนไม่ดี และพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า ต้องคบคนดีอย่าคบคนชั่ว ถ้าคบคนดีส่งเสริมคนดี พระพุทธเจ้าตรัสว่าจะเป็นประโยชน์ที่สุดต่อส่วนรวมนี่เป็นคำยืนยันของพระพุทธเจ้า ในมงคลสูตรท่านก็ยืนยัน นะว่าความเป็นมงคลที่จะเกิดประโยชน์สูงสุดต่อชีวิตคือ อย่าคบคนชั่วให้คบคนดีและพระพุทธเจ้ายืนยันในอัปปมาทสูตรยืนยันเลยว่ามิตรดีสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดีเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของการปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ เพราะชีวิตเราถ้าต้องการที่จะพ้นทุกข์ก็ต้อง นะคบมิตรดีส่งเสริมคนดีพระพุทธเจ้าตรัสว่าติในสิ่งที่ควรติข่มในสิ่งที่ควรข่ม ก็คือสิ่งที่เลวร้าย ชมในสิ่งที่ควรชมยกในสิ่งที่ควรยก ก็คือสิ่งที่ดีงาม พระพุทธเจ้าให้ข่ม ให้ติในสิ่งที่ไม่ดี ให้ยก ให้ชื่นชมให้ส่งเสริมสนับสนุนในสิ่งที่ดี พระพุทธเจ้าตรัสว่าจะเกิดความผาสุกตลอดกาลอันนี้แหละเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยทีนี้ในเมื่อมันมีสองขั้วอยู่อย่างนี้ตลอดกาลนานแหละไม่ใช่แต่ในประเทศไทยหรอกทุกที่ทุกแห่งมันจะมีสองขั้วตลอดกาลนานคือขั้วของคนดีและขั้วของคนที่ไม่ดีทีนี้ ขั้วของคนที่ไม่ดีจะมีเท่าไหร่ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่ที่จะเลือกตั้งในคราวนี้ แต่ขั้วของคนดีก็มีพอสมควร นะมีคนดีที่ มีคนดีที่ หลากหลายคนเหมือนกันที่มาสมัครในคราวนี้ทีนี้ถ้าคนดีที่มีความหลากหลายที่มาสมัครในคราวนี้เนี่ยถ้าจะประชาชนไทยของเราไป นะประชาชนชาวกรุงเทพเนี่ย เราไปเลือกนะคนดีที่ หลากหลาย คะแนนมันก็จะกระจาย แต่ในรู้สึกว่าเท่าที่มีข้อมูลคนชั่วจะโดดเด่น คราวนี้คะแนนของคนที่ไม่ดี คะแนนของฝ่ายที่ไม่ดีเนี่ยมีเหมือนกันที่ค่อนข้างโดดเด่นขึ้นมา ฝ่ายที่สนับสนุนคนโกงบ้านโกงเมืองฝ่ายที่ร่วมไม้ร่วมมือกับคน ไม่ดีคนโกงบ้านโกงเมืองเนี่ยก็มีอยู่ แล้วคะแนนค่อนข้างโดดเด่นขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้าไปเลือกคนดีนี่นะที่หลากหลายคนหลากหลายบุคคลแน่นอนตอนนี้ก็มีคนดีหลากหลายบุคคลไปสมัครนะคราวนี้แต่ว่าดีไม่เท่ากันนะถ้าไปเลือกคนดีที่หลากหลายบุคคลคะแนนมันกระจายแต่คนชั่วนี่ดูเหมือนว่าจะคะแนนเด่นขึ้นมา คนที่นิสัยไม่ดีเนี่ยนะที่ มีส่วนเกี่ยวข้องกับการคดโกงมาก่อนนะคณะ รัฐบาลคณะบริหารที่ผ่านๆมานะที่มีการคดโกงกันมาก่อนเด่นชัดเนี่ย ก็มีคนที่ ที่ นิสัยไม่ดีนั้นอยู่ในกลุ่มนั้นอยู่ พออยู่ในกลุ่มนั้นอยู่เนี่ยแล้วคะแนนค่อนข้างจะโดดเด่นขึ้นมาก็มี อย่างนี้เป็นต้นถ้าคนดีนี่ไปเลือกกันแบบกระจัดกระจายเนี่ยมันก็จะแพ้คนชั่วพอคนชั่วขึ้นมาบริหารคราวนี้ซ้ำเติมบ้านเมืองเลยทีนี้ซ้ำเติม ประชาชนเลย มันอยู่ตรงนี้แหละ พอคนชั่วคนไม่ดีคนไม่มีศีลขึ้นมาบริหารเนี่ย ซ้ำเติมคนกรุงเทพซ้ำเติมประชาชนไทยที่กำลังเดือดร้อนหนักอยู่ตอนนี้เลยแหละ เผลอๆอำนาจที่ไม่ดีก็กลับมาได้อีกนะเป็นการกอบก่ออำนาจที่ไม่ดีขึ้นไปขึ้นไปอำนาจที่ไม่ดีกลับมาได้อีกก็ปวดหัวอีกแล้วทีนี้ประเทศไทยนะก็จะลำบากนี่แหละคือจุดที่สำคัญว่าทำไมเราถึงต้องไปเทคะแนนให้คุณรสนาเพราะคุณรสนาเป็นคนดีที่มีความโดดเด่นที่สุดใน คุณงามความดีในความซื่อสัตย์สุจริต กล้าหาญ มีปฏิภาณมีความรู้ความสามารถ ที่ประพฤติปฏิบัติโดดเด่นที่สุดและเป็นที่ยอมรับโดยส่วนรวมเมื่อเปรียบเทียบกับท่านอื่นๆ ถ้าพูดกันตรงไปตรงมาก็โดดเด่นกว่าท่านอื่นๆนะแล้วก็ไว้ใจเป็นที่ไว้ใจได้ของชาวกรุงเทพชาวประชาชนไทยได้มากกว่าท่านอื่นๆไม่มีพรรคการเมืองอะไรอะไรมาเกี่ยวข้องไม่มีผลประโยชน์ของทุนต่างๆมาเกี่ยวข้อง มีแต่ประชาชนล้วนๆมีแต่คนดีล้วนๆนะสนับสนุนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงมีความเป็นอิสระในการบริหารกรุงเทพเนี่ย ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อ คนกรุงเทพแล้วก็ประชาชนไทยแต่คนอื่นๆนั้นยังมีเรื่องราวของการเมืองมาเกี่ยวข้องเรื่องราวของทุนมาเกี่ยวข้องนี่ มันยังมีความเสี่ยงที่จะไม่สามารถบริหารกิจกรรมการงานได้อย่าง ได้อย่างเต็มศักยภาพหรือได้อย่างอิสระได้อย่างเต็มที่ มันยังต้องไปขึ้นอยู่กับพรรคการเมืองยังต้องไปขึ้นอยู่กับทุนอย่างนี้เป็นต้นนะก็ยังเป็นปัญหาอยู่ยังมีความเสี่ยงในท่านอื่นๆและยิ่งในเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตที่โดดเด่นนั้น ที่เป็นที่ไว้ใจเป็นที่มั่นใจเป็นที่ไว้ใจของประชาชนนั้นก็ยังไม่มีใครสู้คุณรสนาได้ นะคุณรสนาก็โดดเด่นที่สุดในเรื่องการไม่โกง นะในเรื่องความซื่อสัตย์สุจริต และยังมีความรู้ความสามารถที่พิสูจน์มาแล้วด้วยว่าเด่นชัด พิสูจน์ความรู้ความสามารถมาแล้วว่า สามารถปราบโกงสามารถ แก้ปัญหาสามารถพัฒนา นะสังคมไทยของเรา ให้ได้รับประโยชน์ นะซึ่งคุณรสนาได้ทำมาแล้ว แต่คนอื่นๆยังไม่ได้ทำ คนอื่นๆยังไม่มีผลงานเด่นเหมือนคุณรสนา ยังไม่ได้ทำเด่นเท่ากับคุณรสนาถ้า ชาวกรุงเทพที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเทคะแนนให้คุณรสนา ก็มีโอกาสที่คนดีนั้นจะได้ เข้าไป ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติให้กับชาวกรุงเทพให้กับประเทศชาติ ซึ่งไปแก้ไขปัญหาที่กำลังเดือดร้อนหนักอยู่ตอนนี้ตั้งไม่รู้กี่ปัญหา นะทั้งปัญหาที่หมักหมมมาทั้งโควิดถล่มทั้งสงคราม นะที่ โอ้โหส่งผลกระทบต่อประเทศไทยเหมือนกัน อย่างนี้เป็นต้น สถานการณ์อย่างนี้ยิ่งมีความจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะ ที่ ชาวกรุงเทพเราก็ต้องใช้สติปัญญา อย่างมากเลยเหมือนกันใช้สติปัญญาอย่างมากใช้ความรอบคอบ ใช้สติปัญญาพิจารณา ให้รอบคอบ ว่าเราจะเลือกใคร เพราะว่า มันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่วิกฤต มันเป็นช่วงที่บ้านเมืองเกิดวิกฤตชาวกรุงเทพก็ยากลำบาก คนไทยก็ยากลำบากคนทั่วโลกก็ยากลำบาก นะตอนนี้มันเป็นวิกฤตไปทั้งโลกแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราได้คนดีบริหารกรุงเทพเนี่ย นะมันจะเป็นจุดพลิกวิกฤตขึ้นมาได้ นะจะทำให้ปัญหาต่างๆนั้นคลี่คลายออกไป ปัญหาก็จะคลี่คลายออกไปสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นประโยชน์ก็จะเกิดขึ้นกับ กรุงเทพกับชาวกรุงเทพกับประชาชนไทย นะ แต่ถ้าเลือกผิดคราวนี้ก็ซ้ำเติมกันแบบเกิดยากเลยแหละนะ คราวนี้ถ้าไปเลือกคนนิสัยไม่ดีเข้ามาแล้วก็โอ้โห ซ้ำเติมความเป็นอยู่ที่ย่ำแย่อยู่ตอนนี้นะอย่างหนักหนาสาหัสเลยเหมือนกันแหละนะตอนนี้ เผลอๆก็จะได้ ขั้วอำนาจที่นิสัยไม่ดี นะที่ เอารัดเอาเปรียบคนไทยคดโกงคนไทยทำร้ายคนไทย ทำให้คนไทยยากลำบากที่กลับขึ้นมาอีกแล้วก็ ซวยไม่รู้จะซวยกี่ทอดเลยรอบนี้ นะมันก็จะลำบาก แต่ถ้าเลือกคนดีขึ้นมานี่ก็โอ้โหเป็นประโยชน์มหาศาลเลย พลิกสถานการณ์ที่เดือดร้อนอยู่ตอนนี้ ให้กลับมาดีขึ้นซึ่งเราต้องการอย่างยิ่งเลยนะ ตอนนี้คนไทยต้องการคนดีมีฝีมือ ต้องการคนดีมีฝีมืออย่างยิ่งเลยโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ยากลำบากแบบนี้ ถ้าสถานการณ์ที่ยังไม่ยากลำบากเท่าไหร่เลือกผิดบ้างถูกบ้างก็ยังพอถูพอไถนะ สถานการณ์ที่ ไม่ยากลำบากมากนัก ยังพอหายใจหายคอได้ยังพอทำอยู่ทำกินได้สะดวกเหมือนที่ผ่านๆมา เลือกผิดบ้างถูกบ้างยังพอถูพอไถนะ ยังพอหายใจหายคอได้นะ แต่สถานการณ์อย่างนี้ สถานการณ์ที่ยากลำบากกันอย่างนี้ วิกฤตกันอย่างนี้ทั้งประเทศไทยทั้งโลกนี่นะ เลือกผิดนี่เรียกว่า จมธรณีเลยนะ เลือกผิดก็ซ้ำเติมกันอย่างหนักชนิดฟื้นยากกันเลย นะแต่เลือกถูกเนี่ยโอ้โหพลิกสถานการณ์เลยและจำเป็นอย่างยิ่งต้องเลือกให้ถูก จำเป็นอย่างยิ่งต้องเลือกให้ถูก จำเป็นอย่างยิ่งต้องเลือกให้ถูก แล้วต้องการคนดีอย่างยิ่งคนมีฝีมืออย่างยิ่งเลยนะ ต้องการคนดีแท้ๆที่เราไว้ใจได้ต้องมีต้องการคนมีฝีมือแท้ๆที่เราไว้ใจได้ แล้วต้องเป็นคนที่กล้าหาญแท้ๆเสียสละแท้ๆด้วย ที่เราไว้ใจได้ จึงจะ ทำให้สถานการณ์นั้น คลี่คลายลงไปได้และกอบกู้ ชีวิตความเป็นอยู่ของ ประชาชนขึ้นมาได้ แล้วคนดีมีศีลเนี่ยถ้าได้เข้าไปบริหารเนี่ยกลุ่มคนดีในประเทศไทยจะร่วมกันสนับสนุน พระพุทธเจ้าตรัสว่าธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลสู่ธรรมทั้งหลาย ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลสู่ธรรมทั้งหลาย ถ้าคุณรสนาซึ่งเป็นคนดีมีศีลมีความซื่อสัตย์สุจริต กล้าหาญเสียสละมีปฏิภาณ นะมีความสามารถนี้เข้าไป นะ กลุ่มคนดีในประเทศไทยจะไว้ใจ เมื่อกลุ่มคนดีจะไว้ใจก็จะหนุนคุณรสนาเต็มที่ คุณรสนาเข้าไปบริหารทีมของคนดีเนี่ยจะเข้าไปช่วยกันเต็มที่เลย นะเพราะว่าไว้ใจคุณรสนา นะ อันนี้ก็จะเกิดประโยชน์มหาศาลเลยต่อประเทศชาติ และคุณรสนาก็จะรับคนดีเข้าไปก็จะสานพลังกับคนดีเพราะคุณรสนาเป็นคนดี ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลสู่ธรรมทั้งหลาย คุณรสนาเป็นคนดีเพราะฉะนั้น ก็จะเชื่อมต่อเชื่อมโยงสัมพันธ์กับคนดี สานพลังกับคนดีไปร่วมกันทำดีให้เกิดประโยชน์ต่อกรุงเทพต่อประเทศชาติอันนี้เป็นหัวใจที่สำคัญ พระพุทธเจ้ายืนยันว่าธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลสู่ธรรมทั้งหลาย และเมื่อใดที่คนดีสานพลังกัน พระพุทธเจ้าตรัสว่านี่คืออปริหานิยธรรม ธรรมที่เจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมอันนี้เราจะเป็นหัวใจสำคัญของความอยู่รอดปลอดภัยความอยู่เย็นเป็นสุขของชาวกรุงเทพมหานครและก็ สังคมไทยแต่ถ้าคนไม่ดีเข้าไปบริหารคนดีก็ไม่ไปร่วมด้วยเท่านั้นนะนอกจากไม่ไปร่วมมีแต่เป็นต่อต้านเท่านั้นเองนะ ไปคัดไปง้างกันมันก็มีแต่ไปต่อต้านกันมันก็จะไปยังไงล่ะมันก็เกิดการพัฒนาไม่ได้เพราะฉะนั้นในสถานการณ์อย่างนี้ มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องได้คนดีและกลุ่มคนดีต้องได้คนดีและกลุ่มคนดี สานพลังกันกอบกู้กรุงเทพมหานคร กอบกู้ความเป็นอยู่ของชาวกรุงเทพมหานครแล้วก็ ประเทศไทยของเราสังคมไทยของเราขึ้นมานะมีความจำเป็นอย่างยิ่งเลย ไม่มีช่องทางอื่นเลย นะที่จะทำให้เกิดประโยชน์ได้ นะ พระพุทธเจ้าก็ตรัสเลยเอเสวะมัคโคนทันโย ทางนี้ทางเดียวเท่านั้นทางอื่นไม่มีที่จะพาพ้นทุกข์ นะก็คือการ อาศัย มิตรดีสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดีเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของการปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ ดังนั้น นะในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นี้เป็นวันเลือกตั้งผู้ว่า กรุงเทพมหานคร จึงเป็น ครั้งสำคัญ เป็น เหตุการณ์เป็นกาละเวลาที่สำคัญ นะเป็นวาระเวลาที่สำคัญที่ ชาวกรุงเทพมหานคร จะเลือกอนาคตของ ตัวท่านเอง คนที่เกี่ยวข้อง สังคมประเทศชาติว่า จะเลือกไปสู่ ประโยชน์สุขที่แท้จริง หรือ จะเลือกความหายนะ ถ้าเลือกคนดีมีศีลก็ไปสู่ประโยชน์สุขที่แท้จริง ถ้าเลือกคนที่ไม่ดี ก็ ไปสู่หายนะไปสู่ความเดือดร้อนเลวร้าย ทั้งหมดอยู่ที่วิจารณญาณของ พี่น้องชาวกรุงเทพมหานคร นะ ที่จะตัดสินใจเลือกใคร นะ ซึ่งตอนนี้ถ้าเทคะแนนให้คุณรสนาก็จะทำให้คะแนนมันไม่แตกกระจายคะแนนของคนดีมันจะไม่แตกกระจาย พอถ้าไปเลือกกระจายกระจายกระจายกันไปคะแนนจะน้อยและสุดท้ายก็แพ้คนชั่ว ตอนนี้ต้องเสียสละ อาจารย์ก็เห็นคนดีหลายท่านนะพูดจริงๆอาจารย์ก็เห็นคนดีหลายท่านสมัครอยู่ตอนนี้นะ โอ้แต่ถ้าไปเลือกหลายๆท่าน ไปเลือกไปกระจาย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 ไว้คะแนนมันกระจายนะคะแนนมันกระจาย คะแนนมันกระจายคนดีจะแพ้คนชั่วเพราะตอนนี้คนชั่วนี่คนไม่ดีนี่คะแนนกระจุก ตอนนี้คะแนนค่อนข้างโดดเด่นมันกระจุก มีคนที่นิสัยไม่ดีอยู่นะที่ คะแนนค่อนข้างกระจุกคะแนนมันจะเด่นขึ้นไปโดดเด่นขึ้นไป นะ แต่คนดีนี่มีหลากหลายคนลงไปคะแนนมันกระจาย บทจะแพ้ก็จะแพ้กันอยู่ตรงนี้แหละ อาจารย์ว่าคนดีจะแพ้ก็แพ้ตรงนี้แหละแพ้ตรงคะแนนมันกระจายนี่แหละ มันจะแพ้ตรงนี้ ในเชิงยุทธศาสตร์จะแพ้ก็แพ้ตรงนี้แต่คนชั่วเขาฉลาดเขาลงสมัครไม่กี่คนเด่นแถมเขาซ่อนไว้อีกต่างหากว่าเขาไม่สังกัดพรรคการเมือง <laughs> เขาซ่อนไว้อีกต่างหากแต่ที่จริงเขาก็ เชื่อมโยงกับพรรคการเมืองที่ไม่ดี นักการเมืองที่ไม่ดี เนี่ยเขาซ่อนขนาดนั้นเลยแล้วลงส่งเด่นๆเลยไม่กี่คนเลย เขาก็เลยโดดเด่นขึ้นมาคะแนนมันโดดเด่นมันสูสีขึ้นมา เนี่ยเป็นจุดที่สำคัญแหละ แต่คนดีนี่โอ้โหใครก็อยากช่วยทำงานโอ้โหคนดีท่านนั้นท่านนี้ก็ลงไปเยอะแยะไปหมดเลยเหมือนกัน จะแพ้คนชั่วก็ตรงนี้แหละ ทีนี้พอเลือกใครก็มีแฟนคลับของใครมันจะกระ กระกระเด็นกระเซ็นกระสาย กระเด็นกระเซ็นกระสาย คะแนนมันจะกระจายกระจายเสร็จก็แพ้คนชั่ว ตรงนี้แหละอยู่ที่คนไทย จะมีปฏิภาณไหมยอมเสียสละได้ไหมใช่คนนี้เราก็รักคนนี้เราก็รักคนนี้เราก็รักคนดีคนนี้เราก็รักคนดีคนนี้เราก็รักคนดีคนนี้เราก็รักเรารักไปหมดเราแม่เห็นมันดีกันไปหมดอยากให้ ทำงานกันไปหมดอะ แต่เลือกเลือกได้คนเดียว แต่เลือกเลือกได้คนเดียวนะ ถ้าคะแนนกระจายเราก็แพ้คนชั่วรอบนี้มันอยู่แค่นี้ ตัดสินแพ้ชนะอยู่ที่ว่าคะแนนของคนดีจะกระจายหรือว่ากระจุก ถ้าคะแนนของคนดีกระจายแพ้คนชั่วรอบนี้ แต่ถ้าคะแนนของคนดีกระจุกรวมไปอยู่คนใดคนหนึ่งซึ่งดีเด่นชัดขึ้นไปนะนั่นแหละคนดีจะชนะรอบนี้วัดกันอยู่แค่ตรงนี้ นะ มันมีวิธีเดียวที่คนดีจะชนะคือเทคะแนนให้คุณรสนา ซึ่งเป็นคนดีที่โดดเด่นที่สุดทั้งคุณธรรมและความรู้ความสามารถ อ้าวเป็นกำลังใจให้กับคุณรสนาเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องนะชาวกรุงเทพมหานคร แล้วก็ชาวไทยนะ เลือก คนดี มีศีลมีความซื่อสัตย์เสียสละ นะกล้าหาญมีปฏิภาณมีความรู้ความสามารถเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครคือคุณรสนาโตสิตระกูลเบอร์เจ็ด สู้ๆ
เบอร์เจ็ด รสนาโตสิตระกูล เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด รสนา